โอเคครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็มาหาอาจารย์หนึ่งนะครับผม ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมอาจารย์หนึ่งนะครับ วันนี้อาจารย์หนึ่งจะเป็นไกด์ให้1 วันนะครับหนึ่งไม่ถึงวันแล้วครับ ไม่เกินเที่ยงก็กลับแล้ว
ครึ่งวัน
<laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นด้วยกันอยู่ที่เสนาเนาะอาจารย์หนึ่งเนาะ
ครับเสนาครับ
ครับผมอาจารย์หนึ่งก็ แกชวนมาเล่นที่เสนานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันครับว่าทริปนี้เราจะมีแต้มไหม ส่วน ขุนพลเราก็ นี่ครับดูหน้าจอนี่ก็เป็นเจ้า ป้อมนะครับบิ๊กป้อมแล้วก็มี CR7 มี07แล้วก็มีฟ้าปทุมนะครับผมของอาจารย์หนึ่งก็มา1ต่อนะครับ โอเคครับผมลุ้นไปด้วยกันครับ โอเคครับผม อาจารย์หนึ่งก็บวกอีกหนึ่งแต้มนะครับผม อันนี้เป็นนกหลิวต้นนะครับ อันนี้แกก็โอ้ยพเนียดความ อาจารย์ต้นเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> อาจารย์หนึ่งใช้เพนียดคอนสูงนะครับผม บวก1แต้มครับทริปนี้ทริปเสนา โอ้หมานแท้จานหมานแท้นกเลียวอ่ะ ครับยิ้มเดินยิ้มมาครับ สวยไหม
พอใช้ได้ครับสนับปีกสวยดิ
ขนาดปีก ถี่ยิบเลยล่ะ
กลางปีกทียิบเลยครับใบมะขาม
ครับผม ก็ นกจานหนึ่งก็จัดริวเฟื่องใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับป่าทุ่งนาครับผม
เสียงกลางๆนะ
ครับผม
ครับผมโอเคครับนี่ก็ทริปนี้ก็บวก
เสนาครับเสนาบางซ้ายครับผม
เสนาบางซ้ายนะครับผมทริปนี้ก็บวกมาอีก1แต้มแล้ว ดูโฉมตัดจะนะครับผม ออกนวลๆออกแดงๆโทนแดง โอเคครับผม โอเคครับผม แต้มแรกฟ้าปทุมก็เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับทริปนี้ ก็อาจารย์หนึ่ง บอกว่าหมายนี้เป็นหมายเป็นต่อนะครับ นี่ครับผม ไม่มีบัวแต้มไม่มีหมกซับนะครับแต่ หมึกสอนี่ มดง่ามแตกกระจายเลย ถ้าอีสานเขาเรียกลายหีบฉีกนะครับผม นี่ครับดูโฉมหน้าของเขานะ โอเคตัวนี้ผมก็ต้องขึ้น number ไว้ครับเพราะว่าอาจารย์หนึ่งบอกว่าหมายเป็นต่อนะครับ เพราะ หมึกสอมดง่ามเยอะอย่างนี้ ถ้าอีสานบอกว่าถ้าเป็นนกต่อนี่ถึงหีบฉีกเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่แวะเข้ามาชมแอนเอ็มสายล่า ทางช่องของเราก็ ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจเรื่อยมานะครับผม